สวัสดีครับวันนี้เรา มาอยู่ที่แม่จ๋าน้อยนะครับมาเที่ยวครับเที่ยวหาเพื่อนครับ พอดีว่ามันนัดลุงไว้ ลุงแกไม่ว่างครับ ก็เลยว่าไหนๆก็มาละ มาหาเพื่อนดีกว่าครับ ชื่อคุณบุญมีนะครับ สวัสดีครับคุณบุญมี วันนี้เราไปไหนกันดีครับ <laughs> ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่บรรยากาศที่แม่จ๋าน้อยนะครับ นี่ไร่ข้าวนะครับข้าวดอยครับ
ไม่แตก
แตกสี่ หรอ
ไม่
ไป อ่ะอ่ะอันนี้แก้วนะนะแก้วน้ำ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันกินดีครับคุณบุญมีครับ
อ๋ออันนี้จะย่างไก่ครับ
ย่างไก่ครับ
ครับผม
อ๋อมาตัดไม้ไผ่ เพื่อเอาไปทำอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้แก้วน้ำครับ
อ๋อทำแก้วน้ำครับโอ้ธรรมชาติจริงครับ
ครับผม ครับ
บ้านผมก็อย่างเงี้ยครับ หา วัสดุเอ่อ ง่ายๆตามธรรมชาตินะครับ ก็ตัดไม้ไผ่ ทำเป็นแก้วนะครับ
ครับ
ดูครับคน บ้านๆอย่างพวกเรานี่ครับก็จะทำกันได้หมดนะครับ อันนี้เราก็จะตัด ไม้ไผ่เพื่อที่จะทำไอ้แก้วน้ำนะครับ แก้วน้ำ เอาไว้ดื่มนะครับ ก่อนนี้ก็จะ ตัด ใบปากขวดให้มันเรียบนะครับ ตัดให้มันเท่าๆกันดูสวยงามครับ ใครทำสวยไม่สวยก็ดูที่นี่ครับ ไอ้ฟ้าเนี่ยครับเอ้ย ปักปักเอ๋ ปักแก้วแก้วไม้ไผ่นะครับ เขาบอกว่าถ้าทำสวยไม่สวยก็ดูที่หน้าตานะครับ ใช่เปล่าครับ ถึงแก้วไม่หล่อแต่ผมก็เร้าใจนะครับ ใช่ไหมครับ ดูเหงื่อแตกเลย อากาศร้อนมากครับ
มาครับมาดู
วันนี้มาไกลครับมาถึงแม่จ๋าน้อยครับ มาไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เจ็บค่ะ
ก็ มาหาบุญมีเลยครับ มาทำอะไรกินกันนะครับ
มาเดี๋ยวจะไปเอาน้ำแข็งก่อนนะแม่ครับ
วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับตีมีดไม่ได้เหมือนกัน เผาถ่านก็ไม่ได้ครับก็เลยมาหาบุญมีดีกว่านะครับ
จะกินแบบนี้เลยเหรอ
เนาะ
แต่ทำแบบนี้เดี๋ยวมัน
นี่เหรอพระเนาะ
ใช่ครับวันพระครับ
อืม
วันพระ ตีมีดไม่ได้ เผาถ่านก็ไม่ได้ครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะฮะแต่เราก็ อาจจะเป็นหัวโบราณเนี่ยก็เลยไม่ทำ
มาน้ำมัน แต่แล้ว
เสร็จแล้วครับนี่ครับสามแก้วครับ ผลงานของ คุณบุญมีครับ
ถ่ายลูกชายด้วย
เสร็จลูกชาย
<laughs> ลูกชายหล่อพ่อไง
ลูกชายหล่อพ่อแล้ว
ครับ ถ่ายพ่อคนเดียวนี่
นี่ครับเอาไว้ใส่น้ำนี้ครับธรรมดาครับ แบบบ้านๆครับ หาได้ในป่านะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ
อืม
ครับ
อืม
อร่อยครับชนแก้วครับชนแก้วชนแก้วกับเพื่อนเลิฟหน่อยครับ วันนี้ไม่เมาไม่เลิกลาครับน้ำผลไม้ กินแล้วบาด ปากนี่
เออ
บาดบาด
ไม่ขึ้นมานั่งข้างบน
ตัวแกใช่ไหม
แก้วละ
<laughs> แกไม่เอา
กาแฟกาแฟ
เนี่ยน้ำ
ใหญ่มาก
เอฟเฟกต์ครับควันครับ ควันไฟ ตอนนี้กำลังผ่าไก่อยู่ครับ ควันเอฟเฟกต์เยอะมากครับ <laughs> เอฟเฟกต์ ควันไฟ
Wow.
ร้อนครับร้อนโอ้โห เนื้อขาวน่ากินครับ สุกๆแล้วครับ
อืม
ชอบกินตูดไหมครับ <laughs> ตูดไก่ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
อร่อยครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ไก่ย่างครับวันนี้ ไก่ย่างฝีมืออ่าบุญมีนะครับ
อร่อยสุดยอดครับ
สุดยอด มีความสุขมากครับมาเที่ยวหาบุญมีครับ ย่างไก่กินกันนะครับโอ้โห วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ